เบิ่งครับความหล่มของดิน โอ้ จกเจ้าของขึ้นมา เทคที่ 10 แล้วครับ มาอยู่ มาอยู่ สำนักงานข่าวครับ
แมคโครเล็กขึ้นจากตมครับ เนื่องจากว่าเป็นหน้าฝน อันนี้แมคโครนี้ช่วงนี้จมบ่อยๆ ครับ
ฝนก็ตกแรงครับ ดู ใหญ่รถแมคโครมาดึงครับ ผลงานครับ <laughs> ตกบวก จัง <laughs> แม่ง เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ แท็กจมครับ กำลังสิเอารถแมคโครมาลากซอยครับ ให้เบิ่งครับเป็นจั่งใด มันสิขึ้นบ่
เขาเขียนไว้นี่เด้
จนบ่เห็นอันนั้นเว้ย บ่เห็นฮอดแท็ก นั่นแหละครับ เบิ่งมันสิขึ้นจั่งใดมาจั่งหยัง ว่าสิมาขุดนั่น ฟุตติ้ง มันไปตกหลุมเสาเข็มเขาครับ ไปตกหลุมก่อน งานหน้าฝนจั่งซี้ล่ะ งานหน้าฝน เอ้ย สู้ จัง มาแล้วครับ เล่นท่ายากแล้ว <laughs> ครอบหัวยังได้บาดเนี่ย อ๋อ ดินยวมยามยวมยามอยู่ครับ เบิ่งครับความหล่มของดิน โอ้ จกเจ้าของขึ้นมา โอ้ ดิ้นบ่ได้เลยครับ เบิ่งมันเป็นเลน มันเป็นเลน เบิ่งอะ นุ่มน้ำ นุ่มน้ำอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ขอนมาขึ้นซอย เอาคันนี้มาซอยครับ บ่รู้ว่าสิเอากันขึ้นได้บ่ ชิดกำแพงนำครับ แม่ง ฝนก็ตก ฝนก็ตกบาดนี้ ต้องรีบเอาขึ้นก่อน ฝนตกแฮง เบิ่งกันต่อครับ เอาขึ้นได้ยังไง โอ้ ดุมดำ ดุมดำ อย่าดิ้น ดิ้นครับเถอะ
กำลังจะเอา
สำนักงานข่าวครับ
แมคโครเล็กขึ้นจากตมครับ เนื่องจากว่าเป็นหน้าฝน ตอนนี้แมคโครนี้ช่วงนี้จมบ่อยๆครับ
ฝนก็ตกแรงครับดูครับ เอาใจช่วยครับ ทีมงานปู่ขาวจะขึ้นไหม ฝนตกแห้งครับเบิ่งฟังเสียงแล้วครับ เอาเฝ้า โอ้โหเสียงโหลดโอ้แหงดินแหงยอมยามยอมยาม
มันติดเตี้ยนไหนมันติดคิดตัวนี้มาทั้งที่ตอนนี้มันติดเก่งกันมาทางนี้มันมาทางนี้ก็ได้
เออ
บ่มันบ่ดีเลยไหมล่ะ
บ่ติ่ง
มันดูดนะ
บ่เสียง เอาขวานห้องบ่
ความมีถึงเรามีถึงแล้ว
โอ้จู เบิ่งครับหน้าโกนลงเลยหันมา จังได เฮ็ดจังได มาจังซี่ละ
ดักลงดักลง ดักลงเออ
ได้บ่ มันบ่กว่ากันไหม เบิ่งนั่น
โอ้ เปลี่ยนเอาทางนี้เอาทางนี้มาไว้ทั้งที่ เอาทางมาไว้ทั้งที่ เตือนนะถอยหลังตัวมันถอยหลังเนี่ยผมไป
เออเออ
เปิดหน้าตัวนั้นตัวอ่ะ เออเปิดตัวนั้นแล้วอ่ะเปิดตรงแขนก็น่ะ
ฝนก็ตกครับ เอาใจซอยครับเอาใจซอย แข่งกับฝนครับ
ติดเสียมมา
ยอมยามมากเลย เว้นกันยาวๆเลยครับ เอาละครับ เปิดกระจกมาแล้วครับ เป็นได ไปใกล้หลาย
วางก็จะเปิดบอกให้
โอ้ เดี๋ยวไปเปิดแข็ง
มาได้ทางเดียวทางนี้มันเปิดอะไรได้
หน้าฝนละ
ทางนี้
ครับเอาขอนเผามาห้อง หน้าพาม ดันขึ้น ค้ำไว้ บ่เว้นแล้วบอกโอ้ยไหม ค้ำเออ ลงแม่ง เอาดึงบัดนี่
นั่นน่ะครับปูนนั่นโอ้ ปูนน่ะเขาปูนเห็นว่าปูนน่ะ
บ่ติงเลยรอบนี้บ่ติงเลย
เดี๋ยว ตั้ง มันเดี๋ยว มาหน่อย มาดิมาทางไปแล้ว ทางไปแล้ว
มีรถปะ
มาแล้ว วางยางลงน้ำอีกคนนึงครับ มาดิก่อน
ได้เยอะ แข็งนี่ก็เป็นกำแพง เสียงโหลดเลยครับ ขับไล่นะ ขอนเผามาใส่ครับ คุ้มแล้วนั้น โอ้ฝนก็ตกครับ มันไปกดเสาไว้แล้วนะ
ติดเอาไว้
เด มันมีเสาเข็มอยู่ข้างล่างครับติด
ข้างหน้ามีสองต้นต่อกัน โอ้ยคนขับ
เอาเฮ็ดสูตรเด้บัดนี้ มือดึงกันครับ ไปวะ เหลี่ยมเด้ บ่ติ่งเลยครับ บ่
โดดเอาคนโดด
พอขยับเลย บ่ได้ใส่เครียดบ่
บ่มันเปิดดินหนอง
ขึ้นว่า
เอาเสียงมา
ออกเด้อออกเด้อ ติดเสาเข็ม
ไปขึ้น
เริ่มได้แล้วครับ เอากอผานแต่ละขั้นครับ เราก็ดึงกัน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ว้าวกินนอนมัน กินมันดัน เอาเลยอ่ะ เอา มา
กอผานกันครับแต่ละขั้นแล้วก็ดึงกันขึ้น มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยถอยแมคโครเหลือง
เอาไป ไป
เอามือค้ำไว้ มาแล้วครับมาแล้ว ประสบผลสำเร็จอยู่ เอา
บ่ขอตัวเก่าน่ะขอคือเก่าน่ะบอล ขอคือเก่าบ่ต้องฟังเที่ย ขอคือเก่า
เอา ไปวะมาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้
ถอยถอย มาแล้วครับ
เงียบ ออกมาข้างกัน
มาแล้วมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆก่อผานกันขึ้นมาครับโอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ ขึ้นจนได้ครับ พี่น้อง นี่ครับหลุมมันโอ้ ครับ สภาพ ขึ้นแล้วครับเอากอมือมาขึ้นกันแล้วเอากอ ผานหนาแต่ละขั้นครับ
โอ้ต่างว่าพี่น้องเอ้ยว่านี่เนี่ย
เครื่องล่ำครับ เครื่องล่ำ เรียบร้อยครับ ขึ้นได้แล้ว เครื่องลำเลย โอ้ เรียบร้อย เสร็จงานครับ
มาเป็นดอกกล้วย
โอ้ โจมเครื่องขั้นนะครับ
ว่าเครื่องมันเอาว่า ฟังเบิ่งมันได้ไป
มันเป็นหยัง ใส่งานได้เหมือนเดิม
แต่ว่ามันสวยมากกว่า
ผู้ใด มาเบิ่งบ่ มาเช็ค